โดดเด่นด้วยกระจังหน้าสไตล์โคโดนะครับมาพร้อมกับชุดไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ รถบ้านมือเดียวจากป้ายแดงนะครับคันนี้ไมล์แค่ 14,000 นะครับ มาพร้อมกับตัวหน้าจอนะครับผมพร้อมกล้องมองหลังนะครับผมเวลาเข้าเกียร์ถอยนะครับกล้องถือว่าชัดมากๆนะครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์กะระยะมาให้ทั้งหมด 4 จุดนะครับช่วยเวลาถอยจอดได้ดีมากๆนะครับ ตัวเกียร์อัตโนมัตินะครับมาพร้อมกับโหมดสปอร์ต
Give it to me like.
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านและก็ผู้ติดตามทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมบอยเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะครับในช่องบอยรีวิวรถนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมเอารถเก๋งซีดานนะครับผมขนาดกระทัดรัดนะครับไมล์น้อยๆนะครับปีใหม่ๆนะครับมานำเสนอนะครับผม คันนี้นะครับเป็นตัว Mazda 2 Sedan นะครับตัว 1.3C ปี 2022 นะครับคันนี้ไมล์เพียง 14,000 โลเท่านั้นราคานะครับที่ตั้งขายอยู่ 449,000 บาทนะครับถือว่าประหยัดไปจากป้ายแดงนะครับประมาณ100,000เลยนะครับผมสำหรับตัว Mazda 2 คันนี้นะครับเดี๋ยวรายละเอียดตัวรถนะครับจะสวยงามขนาดไหนก่อนไปรับชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ มาดูกันที่ด้านหน้ากันก่อนนะครับในส่วนของกระจังหน้าของเขานะครับซึ่งเป็นกระจังหน้าสไตล์โคโดนะครับผม นี่ครับ มาพร้อมกับโลโก้ตัว Mazda นะครับที่อยู่ตรงกลางนะครับ ชุดไฟหน้านะครับจะได้เป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์นะครับ จะเป็นลูกแก้วใสๆนะครับกลมๆนะครับมาพร้อมไฟเลี้ยวที่อยู่ในโคมเดียวกันนะครับ คันนี้ได้เป็นสีดำนะครับสีเดิมโรงงานนะครับไม่เคยผ่านการกัดสีมานะครับ สภาพสีริ้วรอยนี่แทบไม่มีเลยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นน้องๆป้ายแดงเลยนะสำหรับคันนี้นะครับผม นะครับดูตัวผิวพรรณตัวรถนะครับ คันนี้นะครับผ่อนเริ่มต้นนะครับประมาณ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นครับผมกับตัว Mazda 2 นะครับดูผิวพรรณด้านข้างนะครับเหลี่ยมสันคมชัดนะฮะ รถไม่เคยผ่านการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำกับไมล์กอไมล์ นะครับดูสังเกตขอบด้านข้างชิดๆเลยครับ ล้อแม็กล้อเดิมจากทางโรงงานเป็นแม็ก ขอบ 15 นะครับเป็นล้ออลลอยขอบ 15 นะครับ ส่วนตัวยางนะครับที่ติดมาจากรถยนต์ก็เป็นยางที่ติดจากป้ายแดงอยู่แล้วนะครับเป็นยางของดันลอปนะครับยางปี 2022 สภาพดอกยางยังลึกๆเหลือๆเลยนะครับ ใช้งานกันต่อได้ยาวๆเลยนะครับ ในส่วนของตัวกระจกมองข้างนะครับผมมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็พับไฟฟ้าแบบอัตโนมัตินะครับเมื่อล็อกรถแล้วก็ปลดล็อกรถด้วยนะครับ มีติดฟิล์มติดคิ้วกันสาดให้เรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งานเลย ส่วนตัวมือจับประตูนะครับก็จะเป็นแบบสีเดียวกับตัวรถนะครับมาพร้อมกับตัวปุ่มนะครับเวลาปลดล็อกรถนะครับ ตัวกุญแจของเขานะครับจะหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ นี่นะครับพกกุญแจไว้ที่ตัวนะครับแล้วก็ปลดล็อกรถนะครับที่ปุ่มตรงนี้ได้เลยนะครับ เข้าไปดูภายในกันนะ ภายในก็จะตกแต่งนะครับด้วยสีดำนะครับ ให้อารมณ์แบบดูสปอร์ตนะฮะ นะครับ ดูโครงสร้างตัวรถเดิมๆนะครับ ดูตัวแผงกั้นประตูนะครับ ตัวประตูนะครับ โครงสร้างเดิมนะครับ เป็นอาร์ตกลมคมชัด กระจกนะครับ เป็นแบบไฟฟ้าทั้ง 4 บาน ออโต้ฝั่งผู้ขับขี่นะฮะแล้วก็หมุนปรับกระจกไฟฟ้านะครับ ตัวบานพับกระจกไฟฟ้าตรงนี้นะครับเวลาหมุนก็ปิดตรงนี้เนี่ยจะพับอย่างนี้นะครับ ภายในตัวนี้เบาะผ้ากำมะหยี่สีดำเบาะยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์ตึงๆแน่นๆเลย เบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดนะครับ อยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานเลยนะครับ คันนี้ก็มีการปรับสภาพทำสปามาให้เรียบร้อยแล้ว พร้อมใช้งานแบบนี้เลยนะครับ น่าใช้งานมากๆนะครับ ภายในตกแต่งเป็นสีดำ ปุ่มลายเป็นแบบ multifunction ฝั่งซ้ายมือนะครับ ไว้ใช้รับสายวางสายแล้วก็ปรับเครื่องเสียงได้นะฮะเดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทนะครับ ให้ดูเลขไมล์กันนะ ปุ่ม push start นะครับ จะอยู่ที่ซ้ายมือตรงนี้นะครับ นี่ปุ่ม push start นะครับ เหยียบเบรกแล้วก็สตาร์ท ดูเลขไมล์กันนะ นี่ไมล์140,000กว่าโลเท่านั้นนะครับ ผมถือว่าไมล์น้อยมากๆนะครับ คันนี้ก็เพิ่งเช็คศูนย์เมื่อไม่นานนี้เองนะฮะนี่ครับ ประวัติการเช็คศูนย์ วันที่ 22 พฤศจิกายน ปี 65 นะครับ ผม ให้เช็คครั้งต่อไปนะครับ เลขไมล์ที่ 17,000นะครับ ขออภัยด้วยนะครับ ในส่วนของตัว หน้าจอตัวนี้นะครับ เป็นหน้าจอระบบมัลติมีเดียนะครับ มาพร้อมกับตัวกล้องมองหลังนะครับ เวลาเราเข้าเกียร์ถอยนะครับ ตัวกล้องก็จะทำงานนะครับ เดี๋ยวผมเข้าให้ดูนะครับ ถือว่ากล้องชัดมากๆเลยนะ ถ้าเทียบกับรถใน segment เดียวกันนะ ผมว่ากล้องนี่น่าจะชัดที่สุดละนะครับ ในบรรดารถ ตระกูลC segment นะครับ ตัวแอร์นะครับ เป็นแบบอนาล็อกนะครับ หมุนมือนะครับ สามารถปรับเป็นแบบออโต้ได้ด้วยนะครับ นี่ตัวแอร์นะครับ ด้านล่างจะมีตัว USB แล้วก็ power outlet มาให้นะครับ ส่วนตัวเกียร์นะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ สามารถปัดเข้าหาตัวนะครับ บวกลบได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นวัสดุสีดำ piano black นะครับ เงาเงาสวยๆเลยนะครับ หัวเกียร์นะครับ ไม่ลอกไม่ร่อนนะครับ อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ เกียร์ของเขาจะมาพร้อมกับโหมดสปอร์ตนะครับ ผมสามารถเปิดโหมดสปอร์ตโดยการปัดตรงนี้นะครับ จะมีหน้าจอตรงนี้ขึ้นนะครับโหมดสปอร์ต เนี่ยครับ เวลาปิดเราก็ ปัดปิด ถอยลงได้เลยนะครับ ฝั่งนี้นะครับจะปรับในส่วนของตัว หน้าจอนะครับ หน้าจอตรงนี้นะครับ ไว้ใช้ปรับหน้าจอนะครับ ภายในนะครับ ตกแต่งดูหรูหรานะครับ วัสดุบุนุ่มค่อนข้างเยอะนะครับ ค่อนข้างจะหรูหราที่สุดของรถใน segment นี้เลยนะครับ ผมของตัว Mazda นะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมมาดูโครงสร้างตัวรถกันนะครับ ว่ารถโครงสร้างเดิมนะครับ ความเดิมตัวรถ หัวน็อตด้านแก้มไม่มีขยับนะครับ ซอกหลืบประตูเดิมๆ นะครับแผ่นเพจตัวรถนะครับของตัว Mazda ของเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับเป็นแผ่นเพจตัวรถนะครับ น็อตไม่มีขยับไม่มีแกะ จุดแปะสติกเกอร์แนบสนิทเรียบเนียนไม่มีรอยละอองสีพ่นทับนะครับ เดิมทุกจุดนะครับน็อตไม่เคยขยับไม่เคยแกะ นะครับ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจนะครับ ใครสนใจถูกใจคันนี้ติดต่อเข้ามาได้เลยนะ 083-131-8826 นะครับให้ผมดูแลได้เลยนะครับดูด้านหลังเบาะอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับตึงๆแน่นๆเลยนะครับ ตัวเบาะไม่มีฉีกไม่มีขาด นะครับ เบาะนี้สามารถพับได้นะครับเป็นแบบ 60-40 นะครับ เดี๋ยวผมเปิดฝาท้ายเลยเดี๋ยวจะลองพับเบาะให้ดูนะเดี๋ยวไปดูฝั่งด้านหลังกันก่อนนะครับดูผิวพรรณตัวรถนะครับ เรียบเนียนนะครับสม่ำเสมอกัน ด้านหลังนะครับจะมาพร้อมเซ็นเซอร์ตัวกะระยะทั้งหมด4จุดด้วยกันนะครับถือว่าให้มาเยอะมากๆนะครับเวลาถอยจอดนะครับมั่นใจแล้วก็ทำงานร่วมกับตัวกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับผม โลโก้ตัวรถนะครับตัวนี้เป็นตัว Sky Active นะครับเป็นตัวเครื่องยนต์เบนซินนะครับ ไฟเบรกนะครับเป็นแบบงานรมดำสวยๆเลยนะครับ กรอบไฟต่างๆนะครับอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับโลโก้ทุกตัวอักษรมาครบนะครับ ตัวนี้ก็จะมีไฟเบรกดวงที่3นะครับอยู่ด้านในนะฮะ เดี๋ยวเปิดด้านหลังให้ดูนะฮะ เลยครับด้านหลัง กว้างมากๆนะสำหรับตัว Mazda เนี่ยแต่ใครอาจบางคนอาจจะมองว่าเป็นคันเล็กๆเนี่ยแต่ห้องโดยสารถือว่ากว้างมากๆนะครับ สำหรับตัว Mazda เนี่ยของเขาจะให้เป็นตัวชุดป่ายางไปนะอันนี้คือเป็นชุดป่ายางแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูโครงสร้างนะครับ ขออนุญาตเปิดแสงนิดนึงนะครับจะได้มองเห็นกันนะครับ ซีลเดิมๆนะครับแล้วก็เม็ดอาร์ตคมชัด นะครับ รถไม่เคยผ่านการตัดต่อนะครับสภาพเดิมๆนะครับจากทางป้ายแดงเลยนะครับ เม็ดอาร์ตเรียงตัวครบสวยงามทุกจุดนะครับ ไม่มีย้อมแมวขายแน่นอนนะครับของบริษัทเพชรยนต์เราคัดรถเกรด A เข้ามาให้ลูกค้าทุกท่านอยู่แล้วนะครับดูด้านในกันต่อนะครับ ให้ดูได้ทุกจุดเลยนะครับเหมือนได้มาดูรถตัวจริงที่บริษัทเพชรยนต์กันเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะผมพาชมทุกจุดนะครับ รางน้ำเม็ดอาร์ตต่างๆนะครับเรียงตัวครบสวยงามทุกจุดนะครับ ฝั่งนี้เช่นเดียวกันนะครับซ้ายขวาเหมือนกันนะครับสังเกตรอยเม็ดอาร์ตรอยอาร์ตต่างๆนะครับ กลมคมชัดทุกจุดนะครับมาเดี๋ยวเมื่อสักครู่นี้ผมติดไว้นะครับเรื่องการพับเบาะนะครับ เนี่ยครับเวลาพับเบาะนะครับเราให้ดึงตัวนี้ออกมานะนี่นะครับผมแล้วก็กลับไปตรงนี้นะ นี่กลับไปที่ตัวเบาะ นะครับแล้วก็เอาคว่ำตรงนี้นะครับ นี่ครับเวลา เราวางของนะครับที่ยาวๆนะครับนี่เดี๋ยวกดตัวนี้อีกจุดหนึ่งนะครับ วางของที่ยาวๆต้องการไว้ของ นะครับที่มีความยาวค่อนข้างเยอะนะครับเราก็สามารถพับตรงนี้นะครับเก็บไว้ได้นะครับถือว่า ค่อนข้างจะได้ใช้ประโยชน์มากๆนะครับสำหรับตัวการพับเบาะแบบนี้นะ เนี่ยครับสามารถพับแบบนี้ได้เลยนะครับ หรือเวลาเราจะเอาเบาะเข้าที่เดิมก็ นะครับแค่ยกแค่นี้เองนะครับ นะครับ แค่นี้ก็อยู่แล้วนะครับดึงไม่ขึ้นละ เนี่ยครับประมาณนี้เลยนะครับถือว่าเป็นรถยนต์อีกคันหนึ่งที่อเนกประสงค์นะครับถึงจะเป็นตัวรถซีดานนะครับไม่ใช่ตัวแฮชแบ็กนะครับแต่ว่าการ ใช้งานแล้วก็การบรรทุกของนะครับค่อนข้างจะ ตอบโจทย์มากๆนะครับ เดี๋ยวผมพาชมโครงสร้างฝั่งนี้บ้างนะครับ นี่ครับมาดูฝั่งนี้นะครับ โครงสร้างตรงหัวน็อตตรงประตูนะครับไม่เคยผ่านการขยับหรือว่างันแงะแกะเกานะครับ เดิมๆเลย นะครับซอกหลืบประตูเดิมๆนะครับหัวน็อตด้านแก้ไม่มีขยับไม่มีแกะนะครับ นะการันตีนะครับไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำกลับไมล์กอไมล์นะครับ สวยๆอีกหนึ่งคันนะครับผมไมล์น้อยๆนะครับผม ใช้ในเมืองคล่องๆนะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.3 นะครับ ค่อนข้างประหยัดน้ำมันเลยนะครับนะ ทาง ของตัว Mazda เคลมไว้นะครับ23 โลลิตรนะครับผมถือว่าประหยัดน้ำมันมากๆนะครับในสถานการณ์ที่น้ำมันค่อนข้างราคาสูงนะฮะ มาเดี๋ยวผมพามาชม ในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องด้านหน้ากันต่อเลยนะครับมาครับ เนี่ยครับสำหรับภายในห้องเครื่องนะครับ เครื่องยนต์นะครับเป็นเบนซินขนาด 1.3 ลิตรเครื่องยนต์ Skyactiv ของตัว Mazda นะครับ ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับเรื่องความประหยัดน้ำมันนะครับ ภายในห้องเครื่องนะครับแห้งๆนะสะอาดนะครับผม นะครับ สวยๆเลยเดิมๆเลยนะครับ รถโครงสร้างเดิมๆนะครับ น็อตนะครับที่ฝากระโปรงด้านในนะครับไม่มีขยับนะครับที่ฝากระโปรงฝั่งนี้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ ในส่วนของตัวน็อตนะครับ ด้านแก้มข้างนะครับ ไม่เคยถูกถอดไม่เคยถูกขยับนะ คานตัวรถนะครับก็ตรงๆสวยๆเลย นะครับให้ดูเลยนะครับตัวน็อตนะครับ ไม่เคยผ่านการถูกงัดแงะนะครับนำมาซ่อมใดๆนะฮะ ฝั่งซ้ายขวาเหมือนกันนะครับหัวน็อตนะครับไม่มีขยับไม่มีแกะนะครับ พาชมได้ทุกจุดเลยนะครับผม นะครับฝากระโปรงเดิมๆ นะครับ ฝากระโปรงไม่เคยโดนถอดนำมาทำสีใดๆนะครับ รถคันนี้นะครับสภาพกริบเลยนะครับไมล์น้อยด้วยนะครับเพียง 50,000 ขอแค่เพียง 14,000 โลเท่านั้นนะครับ หากใครสนใจคันนี้นะครับ ติดต่อปรึกษาเพิ่มเติมได้เลยนะครับผม นะสำหรับคันนี้เป็นตัว Mazda 2 1.3C Sedan นะครับ ปี 2022 นะครับ ราคา 449,000 นะครับ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลย ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ 7,000 กว่าบาทเท่านั้น สนใจคันนี้ติดต่อปรึกษาเพิ่มเติมได้เลยนะครับ อย่างไรวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก่อนจากกันฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ